อ๋อมสกาวใจพร้อมทนายความยื่นศาลเรียกค่าเสียหายสองล้านเกรียนคีย์บอร์ด เวลา สิบนาฬิกาที่ศาลอาญามีนบุรีอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ดารานักแสดงพร้อมด้วยนายวิเชียรชุบไทยสงฆ์ทนายความเดินทางมาศาลอาญามีนบุรีเพื่อยื่นคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมและขอให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายสองล้านบาทสืบเนื่องจากเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาดาราอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์และทนายความได้ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสน.ร่มเกล้าเพื่อดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ดหลังเข้ามาคอมเมนต์หยาบคายเกินรับไหวอีกทั้งข่มขู่ท้าทายว่าตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรได้อ๋อมสกาวใจยอมรับว่าตนเองโกรธมากเพราะที่กล่าวหามาไม่เป็นความจริงกระทบต่อชื่อเสียงและครอบครัวแถมยังท้าทายให้แจ้งความเบื้องต้นมีสี่รายด้วยกันค่ะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้กระทำความผิดได้ทำการสอบสวนในเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพพนักงานสอบสวนสน.ร่มเกล้าจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานส่งพนักงานอัยการเพื่อดำเนินคดี จนมาวันนี้ค่ะพนักงานอัยการได้นำตัวผู้ต้องหามาฟ้องศาลตนและทนายความจึงได้เดินทางมาร้องต่อศาลเพื่อขอเป็นโจทก์ร่วมและเรียกร้องค่าเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นจำนวนเงินสองล้านบาทค่ะซึ่งอ๋อมสกาวใจยังบอกด้วยว่าตนจะไม่ยอมเจรจายอมความโดยเด็ดขาดและจะไม่ลดจำนวนเงินค่าเสียหายอีกด้วยเพื่อเป็นบทเรียนให้กับผู้ต้องหาคนนี้และคนอื่นๆที่ตนจะฟ้องร้องต่อไป การโพสต์หมิ่นประมาทข่มขู่ตนของผู้เสียหายในครั้งนี้สร้างความเสียหายหวาดกลัวโดยเฉพาะมีการข่มขู่ไปถึงครอบครัวลูกและสามีของตนด้วย ที่ผ่านมาก็มีคนโพสต์หมิ่นประมาทตนโทรมาขอเคลียร์และขอโทษแต่ตนไม่ได้ตอบยอมรับคำขอโทษตอนทำตอนข่มขู่หมิ่นประมาทเราตอนนั้นไม่คิดเมื่อเกิดความเสียหายกับตนแล้วกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีจึงมาขอโทษซึ่งเป็นการขอโทษที่ไม่เกิดจากการสำนึกผิดจริงแต่เกิดจากการกลัวถูกดำเนินคดี